แก้ไขปรับปรุงสุขภาพและก็ให้คืนเป็นภารกิจของ Cafe Gratitude ในลอสแองเจลิสครับ
Cafe Gratitude นะครับเป็นร้านอาหารที่มีแนวคิดที่ผสมผสานอาหารเวแกนที่แสนอร่อย กับประสบการณ์ความรู้สึกขอบคุณและชุมชน
อันนี้เสร็จแล้วแล้วอ่ะเอาไป
สั่งอาหารที่ Cafe Gratitude แทนที่คุณจะสั่งเบอร์เกอร์ผัก พวกเขาจะให้คุณบอกว่า ผมมีเวทมนต์แล้วเราก็จะส่งอาหารให้คุณ คุณมีเวทมนต์หรือว่าคุณสวยมาก มีเสน่ห์ชามแห่งความขอบคุณ เป็นการผสมผสานของเคลชิ้นเล็ก ควินัว ถั่วออร์แกนิกสีดำแสนอร่อย และก็ซอสพิเศษของเรา มีซอสกระเทียม พาสลีย์ไทนี่ ใครก็ตามมาที่ Cafe Gratitude สั่งชามแห่งความขอบคุณนี้ และเขาจะจ่ายเท่าไหร่ก็ได้ตามที่ตัวเองพอมี มันเป็นการบริจาคและมันเป็นพื้นฐานมาจากความศรัทธาและปรารถนาดี วันละครั้ง ช่วยให้ไม่ต้องไปหาหมอแน่นอนครับ
ว้าว